สวัสดีครับ หายแล้วบ่ ผมบ่ได้เป็นไข้ครับแสดงว่าทุกคนเบิ่งคลิปบ่ บ่สอดเลยนี่ <laughs> ไอ้พวกเบิ่งคลิปบ่สอดทั้งหลายเนี่ย แค่ได้ยินเสียงก็มีแห้งแล้ว บ่คิดฮอดน้องได้บ่โอ้ยน้องแล้วบ่คิดฮอดอ้ายได้บ่ เสียงอะไรก้องแก้งก้องแก้ง ใช่ละครับ แป๊บนึง ไว้บ่ละนางตกจากเป็นมา เป็นลมเป็นบ่
เดี๋ยวเปิดเสียงเลยวะ ปิดใบหัวนมเลย
นั่นเหรอ
สวัสดีครับ
ปิดหัวนม
เดินแบน
ปิดหัวนมเดี๋ยวโดนแบน แม่นจ่าสองยาถอดเสื้อยังหรอ แม่นจ่าถอนยาถอดเสื้อคือยัง
ต้องถอดแล้วครับผม
ช้ำๆอยู่กับเพื่อนครับวันนี้ถ่ายงาน ถ่ายงานแล้วตอน อ่า ตอนค่ำๆดึกๆมันเป็นค่ำๆมาละ ก็เลยชวนหมู่มานั่ง กินเป่า อยู่ห้อง ขอเสือบ่ อ้าวสิถอดให้ แต่ก็อยากรู้ว่าอยากได้ มากแค่ไหนฮะ ถ้าอยากได้มากแบบมากมากแบบมากๆก็จะถอดให้ มาระยองวันไหนครับไม่รู้อ่ะพรุ่งนี้ มาระยองวันไหนครับไม่รู้อ่ะพรุ่งนี้เนี่ยไป จะบอกจริง ทำไมเธอถึงหล่อขนาดนี้อ๋อวันนี้ทำผมทำอะไรมาครับ อันนี้เขากินกันยังไงครับทุกคน มุดปลาทั้งไหนมาละเสีย <laughs> ขอเพลงนะครับเปิดเพลงดังมาได้ครับ ไว้บ่ละนางสิกับเส้นทางเป็นเป็นเป็นบ่ โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ มักเสียงเจ้าแห้งว่าซั่น ฮึ โควิดบ่วะหมู่กู เพิ่งหายเป็นอีกบ่วะ สักผลงานเพลงแหน่ ดึกแล้วหัวหน้า พอสามารถร้องได้ได้หัวหน้า ห้องข้างๆเพิ่นสิ ด่าพ่อเอา วาซาบิ แค่ได้กินก็แบบ <laughs> คือบ่ผัดกะเพรา มื้อนี้วัตถุดิบเบิดครับ ก็เลยบ่ได้ผัด โอ้ โว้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  พ่อครัวหัวป่าเก่งจังทำกินเองมา อืมคุณแม่ ว่าไงครับคุณลูก คุณลูกคุณลูกไม่กินกับคุณแม่เลยนะวันนี้คุณลูก ได้ยินไหม คุณลูกจะมา ดูคุณแม่เพื่อที่จะ เอาไป ทำอาหารให้ผู้ชายกินใช่ไหม คือเข้ามาดูช่องพี่เนี่ยมันจะได้ รู้ถึงสูตรที่แบบไม่มีใครรู้ว่าแบบอาหารแบบนี้มันทำกินกันยังไง ผมเป็นคน ต้องออกตัวก่อนว่า <laughs> วันนี้ติดไว้ก่อน ผมเป็นคนทำอาหาร อร่อยมาก นะเพื่อนบอกอย่างนั้น อืม อ่า วายวาซาบิ จากต้นไม้มิวสิก นานมากแล้ว มาตลาดห้างแก้วบัวจ่ามืออื่น บ่จากครับมืออื่นเรียนอยู่อมตะครับแม่นบ่บุจำบ่ได้ว่าอมตะหรือยัง ทำกับข้าวกินกับแก้มเนาะ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดครับ ใช้คำว่ามันเผ็ดหรือมันอะไรฮะมันต้องใช้คำอะไรฮะมันต้องใช้คำว่าอะไรครับ เอ้ยรอคือเก่านะครับเนี่ยครับ คนทำ เอ็ม วี ให้ผมมีเพลงที่ เป็นเพลงที่คนรู้จักนะครับพี่ออฟสงกรานต์คิดฮอดเด้อครับพี่ออฟ บ่ได้พ้อกันโดนแฮงตั้งแต่ เอ็ม วี อ่ะมือน่าสิลืมพร้อมไผก็ยังบ่ทันได้ใส่ งานกันอีกเลยนะครับโอ้ ขอบคุณตุ๊กตาจากคุณใบเฟิร์นนะครับ ถ้าจะมีใครจะส่งมาให้อีกก็ยินดีมากๆเลยนะครับผมเพื่อนผมได้ทำการออกมาแล้วเรียบร้อยแล้ว นะ
สวัสดีพี่ออฟด้วยนะครับสวัสดีครับบาย
พี่ออฟคิดฮอดเราอยู่บ่ได้พ้อเราโดนแฮงเด้
เชียวพี่เลยครับ อืม
เอ้ยบ่ได้พ้อเราโดนแฮง วันนี้มีเพื่อนมา เป็นผู้ร่วมอุดมการณ์ในการ
พอดีว่าผม ขับรถไปเจอไอ้ส้นตีนนี่อยู่ ข้างทางครับก็เลยรับมันมาด้วย
อืม
อืม
ไม่ต้องกินหลายเด้อกูเป็นห่วง
อืมอืม
กูยังนอนอยู่ห้องนี่พี่หนูอ่อมส่งมา ทุกคนครับ คือรถผมมาเสียนะอันนี้เล่าให้ฟังก่อน
อืมอืมเออเออ
รถผมมาเสียตอนนี้จ่ายเงินไปสามหมื่นแล้วนะฮะสามหมื่นกว่าบาทยังใช้งานไม่ได้นะฮะ
อืม
ก็ถ้ามีคนใจดีส่งสติกเกอร์มาให้ผมเรื่อยๆเอารองเท้า มาโชว์นะแม่
ปวด
อยากเห็นรองเท้าจ้ะ เดี๋ยวเอามาทีละคู่นะ โอเคไหมลูก อยู่รออยู่ตรงนี้แป๊บนึง รออยู่ตรงนี้แป๊บนึง น้องตูนน้องตูนน้องตูน
ต้องตูไหน
น้องตูนน่ะดิ <laughs> ที่กูเสียมึงไปไกลน้องยังน่ะ มาเบิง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 
บ้า
คือเอารองเท้าไปก่อนนะ
อย่าไปเสียมันหลายเด้อ บังเสาจีเด้
ไม่เอา ไม่เอามาโชว์ดีกว่าปะ กูมีรองเท้าอยู่ แบบหนึ่ง
อืม
ที่กูซื้อมาแล้วกูมีความรู้สึกว่า กูซื้อมาเพื่ออย่าง
ไหน ไป
ยังไงกูไหม กูยังกูไม่บอกกูนี่ คือกันปะ
อืม มึงจะซื้อมาเหมือนกันทำไม
ไม่แต่นี้ไนกี้ไงกูพูดของเขาใช่ปะเขา
อ่าอันนี้คืออะไร
อันนี้คือแวน
อ่าแวน
แวน ตอนนั้นกูซื้อตัวนี้มานานมากแล้วกูแทบจะไม่ได้ใส่เลยมึงดูพื้นยังสะอาดทุกอย่างยังแบบ
อืม
ทุกอย่างยังแบบดีอยู่เลย
ก็คือ ก็นี่ก็สีเหมือนกัน
เออแล้วพอกูซื้อตัวนี้นานมากแล้วกูไม่ได้ใส่
อ่า
กูเดินไปช็อปแวนวันนั้น
ผมชอบ
เอ้ยแม่งกูชอบสีรองเท้านี้จังวะ
อ่า คือแต่ก่อนเนี่ยผมเห็นคุณใส่แวนบ่อยมาก
เออ
เพราะคุณชอบใส่แวน
ใช่ชอบใส่แล้วคราวนี้กูก็ซื้อแวนตัวนี้มาปุ๊บพอมาถึงห้องปุ๊บ
อ่า อ่า ก็เลยมานึกขึ้นได้
เอ้า กูมีรองเท้าสีนี้อยู่นี่หว่า
เออ
กูมีกูมีไนกี้ตัวนี้อยู่แล้วกูซื้อรองเท้าตัวนี้มาเนี่ยคู่นี้ยังไม่ได้ใส่เลยครับเนี่ย
อืม เอาละครับเปิดประมูลนะครับคู่นี้เริ่มต้นที่สิบเก้าบาท นะครับเริ่มต้นห้าสี่สามสองนะครับสิบเก้าบาทเราไม่ขายเราขายหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทเราไม่ขายเราขายหนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาทเราไม่ขายนะครับถ้ายังไม่มีคนซื้อผมคู่นี้ขายไปเลยหนึ่งหมื่นบาทเพื่อนคู่นี้หมื่นบาท มึงซื้อมาเท่าไหร่เมื่อมึงซื้อมาเท่าไหร่
มืด อะไรคู่นี้นะ
อาจจะ
สามพันหา
สามพันห้าโอเคสามพันห้าเราไม่ขายครับเราขายหนึ่งหมื่นบาทคู่นี้ซื้อมาเท่าไหร่
แต่ คู่นี้ประมาณ
คู่นี้ประมาณเจ็ดพันแปดพันอ่าเจ็ดพันแปดพันเราไม่ขายครับเราขายสามร้อยห้าสิบ
เจ็ดพันแปดพัน อ่า หรือเป็นหนังเงาปกติมันเป็นหนังป่าวะเพื่อน
แมนมันเป็นเออมันเป็นหนังมันเป็นหนัง
มันเป็นหนังเนาะเขาเอิญมันเป็นหนังมันไม่ใช่หนังเงานะ มันไม่ใช่หนังเงานะลูกมันเป็นหนังแบบ
อ่า
เป็นหนังแบบเป็นหนังอะ
มันเป็นสี limited
อันนี้ไม่ติด
เออ
limited
แต่ยังกินแรงเนาะนะครับ มาเด้อกินข้าวเด้อ โอ๊ยว่าแม่งกินข้าวกิน ปูอัด
เราจะไม่เอารองเท้ามาให้ดูหรอกเราจะเห็นใส่ให้เห็นทีละคู่ทีละคู่ละคู่ใช่ใช่กำมะหยี่ลูก
อืม
เรื่องกำมะหยี่ไซส์อะไร คุณลืมเหรอ
ห้าห้าห้าสิบสอง
ผมผม โอ้คันอันนั้นก็หาสิบสี่หมดแล้วคันว่าขนาด
ว่าจะว่าเลย
เอออีดีอะเพื่อน
ใส่ห้าสิบสองไงอยู่เด้
อืม แต่ว่าทันใส่รองเท้าเนี่ยประมาณสามเก่าครับ สามเก่าสี่สิบเนี่ยผมใส่ได้เบิดเลย
ใช่ไหม
แมนมันอยู่ใกล้กัน เนี่ยนี่ เสื้อขาดกว่านี้มีไหมไม่มีแล้วผู้ใดมากดขอขึ้น กูลองเงินไหล ใช่มันเป็นกำมะหยี่ อย่าบอกนะว่าปลอม <laughs> กูบอกว่ากำมะหยี่น้องน้องมันบอกว่าปลอมนี่กู ใช่เท้าใหญ่กว่าตูนนิดเดียว
มันเป็นมันเป็นเหมือนหนังสังเคราะห์อะ
พี่เป็นผู้ผู้ชายผู้ดีผู้ดีเขาสตรีนหน่อยเนี่ยผู้ดีเนี่ย
กูยังไง
กูไงมึงมึงเท่าไหร่มึงตีนเท่าไหร่เท่าไหร่
สี่สิบ
มึงก็ใส่ทำกูสี่สิบสามเก่าเออตีนเท่ากันก็ใส่รองเท้าสตั๊ดคู่เดียวกันได้อะมึงกับกู
มึงก็ปกติสำคัญเออ
พี่เกมไปไหนล่ะคะ
วันนี้เกมไม่อยู่ผมก็เลยมาดูแลเน็กแทนครับ
อืม
ใช่วันนี้เน็กถ่ายงานที่ตึกแกรมมี่ครับถ่ายเพลง
เออ
อัลบั้มดิจิตอลห้าเพลงผมก็ไปดูแลแทนพี่เก่งแล้วก็
อืม อืม
เกม ครับ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนบทหน้าที่ใหม่ วันนี้ก็เลยมานอนเป็นเพื่อนเน็ก กลัวฆ่าตัวตาย
กูว่าตายง่ายแล้วคุณโอ้ยกูกำลังสิเซยผมกูลืมว่ายาสลาแบบว่า อันนั้นไว้เนียนเลยนะ
อ่า อืม
เอ๊ะพม่าหน่อย พม่าน้อย โอ้ สมพ่อหลงแล้ว
เออ
นอนแล้วนะหมูพี่ไอหมูนอนแล้ว
หมูหมูหมู
อี
โอ้ยแรกๆจอยเด้มึงเห็นบ่งานนครไอ้สมุทรสาครอ่ะ
โอ้ เออ
มาซุมือนี่
เออคือตะปูขึ้นว่ะ
โอ้ยนอนบังพัดลมมิดเลยเอ้
ว้ายมึงหวานเลยบ่ที่
ย ว่านเลยแหละ
เสื้อขาวขึ้นรอแถวมัน
ผู้ใดล่ะผู้ใดล่ะผู้ใดล่ะครับเฮ้ยใส่หมวกความว่ามาหัน
เออเอ้า
หมวก
หมูยังมาทันได้ใส่หมวกว่ะ
หมวก หมวกได้กี่บาทครับ
บ่หูกันหมูยังมาทันได้ใส่หมวกว่ะ
อืม
ส่งหมวกให้หมูเนี่ยหมูบ่ทันได้มีหมวกใส่ว่ะ เอ้าเอ้า
โอ้ครับบ่อยขอบคุณครับ
ไม่ใส่หมวกว่ะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
เอ้า เอ้ากูอยากใส่หมวกอีกว่ะ
อ๋อ
อืม
อืมหมวกได้มันได้จักบาทหมวก
อยากใส่หมวกอีก บ่หูกันหลายอยู่
อืม
อืมเอ้าเออมึงใส่หมวกโอ้ยหมูยังบ่ทันได้ใส่ว่ะ หมู
ต้องขอบคุณ
อืมพี่หนูอ้อม
พี่หนูอ้อมด้วยนะครับที่เอ็นดู
อ่า อืม
คุณสถุนหมาคนนี้
โอ้ย
โอ้ยขอบคุณครับผมขอบคุณครับผมครับ
โอ้ โอ้ โหอ่า ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับผม
อ่า ครับ
ผู้ใดมันเข้ามาเบิ่งแล้วบ่ได้ส่งบ่ได้เงียงเลยขอให้มันทุกข์ลงซุมื้อทุกข์ลงซุมื้อมันบ่ฮู้จักการให้
อืม
การให้นี่เป็นสิ่งที่ดี
เออ
เออแฮ่งให้หลายก็แฮ่งได้หลายให้น้อยก็บ่แม่นได้น้อยครับผมให้น้อยพี่น้องก็สิได้หลายได้เติมได้เพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆอ่าแต่ผู้ใดมาบ่ให้ก็เท่านั้นล่ะก็ชีวิตนี่บ่ฮู้จักการให้มันก็สิบ่ได้ฮู้จักการรับนะสาธุคนเลยหนีออกจากไลฟ์สดกูเบิดเลยบาด
อืม
<laughs> หนีก่อนเพิ่นว่า
ผู้ใด ผู้ใดล่ะ
หนีก่อนละเด้อเพิ่นหนีก่อนเด้อเอาละเอาละเอาละคันผู้ใดบ่เข้ามาเบิ่งบ่ส่งหยังให้เลยก็ขอให้
จะบ่หยัง
นั่นมีอยู่ผู้เดียวส่งเบิดไลฟ์กูจ่าบ่อ่านจ่าบ่อ่านเพลงเด้เพิ่นว่า
เพลงหยังอ่ะ
เพลงหยังเนาะบัดนี้เนาะ
เพลงหยังครับ
อ้าวส่งมาเด้อครับพี่น้องเด้อครับส่งมาครับผมผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วผู้ใดส่งนี่ขอให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองนะครับผมไปในทิศทางที่ดีนะครับสมมติว่าผู้ใดเข้ามาแล้วบ่ส่งอิหยังเลยเนี่ยโอ้ยนะครับผมมีหน่อยก็ส่งหน่อยครับผมบ่เป็นโอ้ว้าวผู้ใดดึงมาโอ้ยพี่ผู้เก่าเออผู้เก่าอีกแล้วบัดนี้
โอ้นี่เด้เพิ่นให้หมวกมาเลยนี่ ขอบคุณครับ อ้ายอยู่
อืม
อ้ายข่อย
อายุข่อยท่านฮอด
โอ้อายุมันเลยมันเลยซื้อบ่ได้โอ้มันเกี่ยวอยู่บ่
อ๋อแม่นบ่มันแม่นอยู่บ่เออพี่หนุ่มเพิ่นก็ส่งกุหลาบมาสิบเก้าดอกนะ
ผู้ใดเนี่ย มักเพลงฟอนสโลดอ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
เอ อ กะฟ้อนใส่โลดคันเจ้าม่วนละอาย
ฝากเบิ่งละครผมด้วยเด้อ
เฮ้ยดอก
ฝากละครช่องวันด้วยนะครับ
ดอกหญ้าป่าคอนกรีต
ดอกหญ้าป่าคอนกรีตครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับหนึ่งทุ่มตรงนะครับ
เอ อเล่นเป็นอะไรนะ
เล่นเป็นบักดิน
บักดิน
บักดินบักดินบักดิน
เฮ้ยซื้อเถี่ยนะมึง
บักดินเปิดขึ้นมากับกูเลย
แม่นบ่
เออแบบเปิดมาเป็นกูเลยยังบอกเลย
เอาเอาบ่ตั้งแต่เรื่องแรกเลย
เออก็เอากูก็ที่ซีนบอกมาเด้
กูบ่ได้เบิ่งกูเห็นแต่มึงอันนั้นน่ะกูบ่ได้ไปเบิ่งเต็มๆกูเห็นแต่มึงแคปลง
อืม พี่ตุมตามเป็นพระเอก
อืม
เออกูว่ามึงกูน่าจะได้เล่นน้ำกันนักเรื่องแหละ
อืมแม่นอยู่
เออ
อิหยังวะ
น้อง
น้องปตทเองครับพี่ยา
โอ้บอกปตทบ่มึงมากวนตีนฮอดไล่นี่เลยบ่บักสันดาน
ปตทคือไผวะ
อ๋อกูเออมันปตท
บ้า
เอามัน พี ที ที ไงชื่อมัน
อ๋อ
เออเออถนัดดีโอเคขอบคุณหลายน้องฝากเบิร์นละครด้วยครับติดตามตลอดครับขอบคุณครับผม
ไปส่ำนี้แหละ
อืม
มาหาหมู่คุยซื่อ
ไปแล้ว
ลูกค้ามา
ลูกค้ามาอ๋อ
อืม
โอเคครับเอ้ยขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งนะครับเด้อขอบคุณหลายครับที่ส่งของขวัญให้
ครับเอื้อย ขอบคุณครับเดี๋ยวอ่าเทื่อหน้าสิมาตัวเอาอีกเด้อ
อืม
บ๊ายบาย